ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ทุกคนอาจจะใส่ใจเรื่องความสะอาดของมือเป็นหลักเนาะจนลืมใส่ใจความสะอาดของช่องปากนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ แปรงสีฟันไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Oral-B นะครับ รุ่น Pro ทู ซึ่งจะสามารถทำความสะอาดดีกว่าแปรงทั่วไป
มาพร้อมหัวแปรง Ultra Thin ขนแปรงนุ่ม เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้ เพราะไม่เจ็บหัวแปรงเล็ก สามารถซอกซอนได้ถึงบริเวณที่ทำความสะอาดได้ยาก เช่นด้านหลังฟันและฟันกราม
และที่สำคัญเลยเนี่ยมันสามารถขจัดคราบพลักในช่องปากได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัวคราบพลักเนี่ยเป็นสาเหตุหลักของหินปูนเลยนะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันหลักๆ สอง ฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชัน Daily นะครับเหมาะสำหรับคนทั่วไป แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยเรียกว่า Sensitive ครับสำหรับคนที่มีอาการเสียวฟันสำหรับคนที่ไม่เคยใช้แปรงสีฟันไฟฟ้ามาก่อนนะครับตัว Oral-B Pro ทู เนี่ยก็จะมีสัญญาณไฟเตือนเวลาที่เรากดแปรงสีฟันเนี่ยหนักเกินไปอาจจะทำให้มีปัญหาโรคเหงือกตามมาได้นะครับอีกอย่างหนึ่งเลยคือตัวแปรงสีฟันไฟฟ้า Oral-B รุ่นนี้เนี่ยจะส่งสัญญาณเตือนเมื่อแปรงฟันครบ สอง นาทีแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการ make sure ว่าเราเนี่ยแปรงฟันสะอาดทั่วทั้งปากจะบอกว่าหลังจากที่ใช้ตัวแปรงสีฟันไฟฟ้า Oral-B Pro ทู ตัวนี้เนี่ยรู้สึกสะอาดมากๆเลยครับ เหมือนเพิ่งออกจากคลินิกทันตกรรมใหม่ๆเลยฮะ หลังจากที่เราแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมใช้ไหมขัดฟันนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาบ้วนปากเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากด้วยนะฮะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ หรือสามารถหาซื้อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ